สวัสดีครับท่านผู้ชมขอต้อนรับเข้าสู่รายการสร้างชาติโปร่งใสสร้างไทยซื่อตรง รายการนี้เป็นรายการที่ศูนย์คุณธรรมองค์การมหาชนและบริษัท True Vision จำกัดมหาชนได้ร่วมกันจัดขึ้นนะครับที่จะเผยแพร่ในสิ่งที่ดีงามคุณธรรมความดีของคนในสังคมไทยเพื่อจะเป็นแบบอย่างในการที่จะให้เยาวชนรุ่นหลังและก็คนในสังคมนั้นได้ศึกษาติดตามและนำไปปฏิบัติโดยมีผมพลอากาศเอกวีรวิทย์คงศักดิ์เป็น วิทยากรผู้ดำเนินรายการนะครับ ท่านผู้ชมครับในตอนที่ผ่านมานั้นเนี่ยผมได้เล่าให้ท่านผู้ชมฟังถึงเรื่องของแผนพัฒนาความซื่อตรงแห่งชาตินะครับที่องค์กรเครือข่าย 22 องค์กรได้ร่วมกันจัดทำขึ้นเป็นแผนระดับชาติเป็นแผนยุทธศาสตร์ที่มีส่วนร่วมคือทุกคนพร้อมที่จะปฏิบัติตามในขณะนี้มีองค์กรหนึ่งนะครับเป็นระดับจังหวัดที่เริ่มให้ความสนใจแล้วก็นำแผนพัฒนาความซื่อตรงแห่งชาติเข้ามาใช้ นะครับซึ่งจะเป็นจังหวัดนำร่องในเรื่องนี้ได้แก่จังหวัดพิษณุโลก วันนี้ทางรายการได้รับเกียรติจาก ท่าน ที่เกี่ยวข้องกับโครงการนี้ที่จังหวัดพิษณุโลกสองท่านนะครับมาให้ข้อมูลกับท่านผู้ชมท่านแรกคือดร.สมเกียรติอินทวงศ์กรรมการและเลขานุการสถาบันพัฒนาสี่แยกอินโดจีนสวัสดีครับท่านครับ
สวัสดีครับ
ท่านที่สองคือคุณพิพัฒน์พันมานายกเทศมนตรีตำบลปลักแรด
ครับ
อำเภอบางระกำจังหวัดพิษณุโลก
ครับสวัสดีครับท่าน
คนเคยได้ยิน บางระกำโมเดลคงได้เห็นตัวจริงวันนี้นะครับ
ครับผม ครับผม
พวกที่ว่าเป็นน้ำท่วมซ้ำซากหรือเปล่าไม่ทราบ
ครับ ครับ
ผมคิดว่าท่านผู้ชมคงจะนึกถึงว่าเอ๊ะแปลกนะฮะสถาบันพัฒนาสี่แยกอินโดจีน คงจะต้องเรียนถามดร.สมเกียรติก่อนว่าสถาบันพัฒนาสี่แยกอินโดจีนสี่แยกอินโดจีนอยู่ตรงไหนฮะแล้วพัฒนากันยังไงครับ
ครับ โอเคครับยินดีเลยครับเพราะว่า เป็นภารกิจของผมนะครับในฐานะที่เป็นกรรมการและเลขานุการของสถาบัน ก็กราบเรียนท่านพิธีกรนะครับว่า ถ้าเราดูในแผนที่โลกเลยนะครับ การพัฒนาในปัจจุบันนี้ จะเกิดจาก ในเอเชียนะฮะโดยเฉพาะยิ่งประเทศจีนนะแต่ถ้าเราดูแผนที่ เสียดายผมไม่มีภาพประกอบนะครับจะเห็นชัดเลยว่า เส้นทางถ้าเราดูในแผนที่ประเทศไทยตอนนี้นะครับเราจะเห็นเส้นทางเหนือใต้และตะวันออกตะวันตกนะฮะ
ครับ
ตัดที่จังหวัดพิษณุโลกครับ พื้นที่
เพราะก็คือจริงๆแล้วสี่แยกอินโดจีนก็คือจังหวัดพิษณุโลกนั่นเองใช่ไหมครับ
ครับ ถ้าในทางสภาพภูมิศาสตร์นี่ถือว่าเป็นสี่แยกจุดตัดของพื้นที่สี่แยกอินโดจีนของอินโดจีนเลยครับ
ก็คือจากเหนือมาใต้แล้วก็ตะวันออกไปตะวันตกใช่ไหมครับจะตัดกันที่จังหวัดพิษณุโลก
ครับ ครับครับฮะ ครับผม
เพราะฉะนั้นจังหวัดพิษณุโลกก็เป็นจังหวัดที่มีศักยภาพในการที่จะดำเนินกิจการระหว่างประเทศได้สูงกว่าจังหวัดอื่นด้วย
ครับผมถือว่า ถ้าในทางหลักการเนี่ยถือว่าเป็นโชคดีเลยฮะของพื้นที่จังหวัดพิษณุโลกนะฮะว่าในสภาพภูมิศาสตร์ถือว่าเป็นสถานที่ที่เหมาะสมมากแล้วก็มีศักยภาพที่จะดำเนินกิจกรรมทุกเรื่องนะฮะที่จะทำให้การพัฒนาประเทศไทยนะฮะ
ครับ แล้วแนวคิดของการที่จะหยิบประเด็นสี่แยกอินโดจีนเข้ามาเป็นยุทธศาสตร์ของจังหวัดพิษณุโลกนั้นเนี่ยมีความเป็นมาอย่างไรครับ
ครับกราบเรียนท่านพิธีกรนะครับว่า สถาบันพัฒนาสี่แยกอินโดจีนเนี่ยได้เริ่มต้นตั้งแต่ปี 2537 แต่ก่อนหน้านั้นน่ะได้มีกิจกรรมที่ยังไม่เป็นสถาบัน 4-5 ปีนะครับก็เรียนเลยว่าผู้ริเริ่มสถาบันสี่แยกอินโดจีนเนี่ยก็ได้แก่ท่านพลเอกดร.สิริทิวพันธ์นะฮะท่านอดีตสวอดีตแม่ทัพภาคที่3 นะปัจจุบันนี้ท่านเป็น
ครับ
สภาอุปนายกสภามหาวิทยาลัยนเรศวร
ครับ
แล้วก็เป็นนายกสภามหาวิทยาลัยราชภัฏนครสวรรค์
ครับ
และอื่นๆอีกเยอะแยะนะครับ
ครับ
ท่านเป็นผู้หลักผู้ใหญ่ของจังหวัดพิษณุโลกนะครับ และอีกท่านหนึ่งที่ลืมไม่ได้นะครับคือท่านคุณหมอพลเดชปิ่นประทีป
ครับ
ท่านอดีตรัฐมนตรีช่วยกระทรวงพัฒนามนุษย์และสังคมนะฮะ ทั้งสองท่านเนี่ยเป็นผู้เริ่มก่อการนะก็มีนักวิชาการผู้ใหญ่อีกหลายๆท่านนะครับ ได้ดำเนินกิจกรรมสถาบันศรีอนุจีนเพื่อจะพัฒนาสังคม ให้สถาบันเป็น สถาบันทางวิชาการของภาคสังคม ครับ
คือจริงๆแล้วก็คือรวมตัวกันเพื่อจะสร้างความรู้ให้กับคนในสังคม
ครับ ครับ
ใช่ไหมครับ
ก็เรียนท่านเลยนะครับว่า มีคนหลายคนถามนะฮะว่าสถาบันศรีอยุธยาตั้งมาทำไมเพราะคนในองค์กรเหล่านี้ก็เป็นทั้งสมาชิกหอการค้าสภาอุตสาหกรรมเป็นนักวิชาการครับก็กราบเรียนท่านนะครับว่า
ครับ อืม
คณะกรรมการของสถาบันเนี่ยประกอบด้วย ทั้งนักธุรกิจ ทั้งนักวิชาการ ในท้องถิ่น
อืม
และก็ระดับชาตินะครับ พ่อค้านักธุรกิจหลายคนฮะมารวมตัวกัน ก็เรียนเลยว่ามารวมตัวกันโดยอันดับหนึ่งมาจากผู้นำนะฮะ
ครับ
ก็คือท่านพลเอกสิริกับคุณหมอพลเดชมาช่วยงานกันทั้งหมด
อ๋อ ทั้งสองท่านเนี่ยเป็นคนพิษณุโลกใช่ไหมครับ
ครับเป็นคนพิษณุโลกเลยฮะท่านพลเอกสิริเนี่ยน่าจะ
คือ
ท่านเท่าที่ทราบนะท่านจะเกิดที่จังหวัดพิจิตรแต่ถ้าเป็นแม่ทัพภาคสามที่พิษณุโลกนะ
ครับ ก็มาทำงานพิษณุโลกความผูกพันอยู่พิษณุโลก
ฮะ ตั้ง
ฮะ
ตอนนี้ท่านอยู่ที่พิษณุโลกเลยครับ
แต่คุณหมอพลเดชเนี่ยเป็นคนพิษณุโลก
อ๋อเป็นคนพิษณุโลกเลยครับ
โหอย่างนี้ก็ตรงกับแนวคิดของต่างประเทศนะฮะที่เวลาที่คนประสบความสำเร็จแล้วเนี่ยกลับเข้ามาช่วยพัฒนาท้องถิ่นที่ตัวเองอยู่
ครับนี่ผมก็เพิ่งทราบจากท่านเนี่ยฮะว่าน่าจะเป็นแนวโน้มอย่างนั้นเลยฮะนะครับ
ครับ ครับ แล้ว สถาบันนี้ใช้งบประมาณที่ไหนฮะหรือการดำเนินกิจกรรมเนี่ย
ก็บอกเลยครับผมเรียนท่านอย่างนี้นะฮะว่าสมาชิกทุกท่านที่มาทำงานกันเนี่ยระดับผู้ใหญ่กรรมการทั้งหมดเนี่ย เราเป็น volunteer นะฮะเราไม่เคยคิดเลยครับเป็นอาสาสมัครซึ่งมาดำเนินงานกัน
เป็นอาสาสมัคร ครับ ครับไม่มีเงินเดือนไม่มีอะไรทั้งสิ้น
เรา ไม่มีเลยครับ
แล้วก็แถมเสียเงินด้วย
คงอย่างนั้นแหละครับก็เรียนท่านตรงๆนะฮะ
ครับ
เพราะฉะนั้นงบประมาณอะไรต่างๆเนี่ยมาจากงาน วิจัย